ลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ
โอเค โอเคโทษทีโทษที อ่ะพร้อมครับ ขออนุญาตเริ่มเลยละกัน
คิวครับ
เริ่มตรงไหนฮะเริ่มเดี๋ยวแป๊บนึงครับเริ่มตรงไหนครับข้างบนปะ
ข้างบนค่ะ
โอเคครับไป นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะที่หนูเดินลง ที่ซ้อมมันไม่มีไอ้นี้ใช่ไหมคงต้องฉีกตัวออก นะครับโอเค เดี๋ยวลองลอง blocking ตามจริงเลยนะคะว่าต้องไปตรงไหนบ้างนะ แป๊บนึงนะครับ control
ครับผม
พร้อมจ้ะ
โอเคครับ คิวครับผมห้าสี่สามสอง
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ขอเพียงให้เวลา พูดจาสักคำแล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล ยหัวใจเริ่มสลายแต่เธอคง ต้องไป อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนเธอ ต้องไป
ปั๊มปั๊ม ร้องดีนะมีเวลาจะทำ dynamic อะ วืบพอวืบแล้วมันเพี้ยนนะระวังแสดงว่ามันเยอะไปเนาะ แล้วก็กีครูแก๊ปว่าอะไรนะตอนท้าย
อ๋อ ตอนจบใช่ไหมครับมีแฟลตนิดนึงนะ ไอตอนวูบวูบเนี่ยแหละมันเลยแฟลต อืม
ก็ชอบอารมณ์ ที่ทำอยากให้ทิ้งเรื่องแบบจะทำหนักเบาอะไรเงี้ยทิ้งไปเลยเอาอารมณ์นำท่อนแรกๆอะค่ะพอเป็น verse ค่ะปั๊มมันยังเบลอๆอยู่เนอะ เวลาเสียงสูงมันรู้สึกชัดอย่างเอาชัดเท่านั้นได้ไหมก็อารมณ์ของเราอย่างนี้น่าจะพอดีเนอะเพราะดีค่ะ
อ่ะเรื่อง blocking เอ่อก่อน blocking ในหูเป็นไงบ้างคะ ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม โอเคดีมาก
ใช่ค่ะ ก็คือเดินไปแล้วก็
เพราะเมื่อกี้เนี้ยตอน
เอ่อ อ่าเดี๋ยวเช็คเช็ค blocking กับ กับ lighting นิดนึงนะครับ
Lighting นำเสนอว่า
ครับ
ถ้าเกิดมาจบที่ กลาง mini stage จะดูใหญ่ดูสวยครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
ไม่ไม่อยากให้เดินครับเพลงนี้อยากให้ให้ร้อง concentrate กับร้อง
โอเคครับ
เอ่อ ผม
ถ้าอย่างนั้นขอกลาง main stage ได้ไหมครับ
โอเคโอเคอ่าอย่างนี้นะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงน้องที่ยืนตรงนั้น
ครับ
นะครับอ่าขอขอขอ plot lighting plot ด้วยครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ
โอเคตำแหน่งที่สองน้องจะเดินลงมาตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ฮะ
เช็คเช็ค Spare check หนึ่งสองสาม
ครับ
ครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้าย อยู่ตรงนี้เคียงครับโทษครับ
ไม่มีมาฝั่งขวาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะ
จบตรงกลางตรงคูเคียงนะครับ
ถูกครับ
โอเคครับ
เอ่อปั๊ม ปั๊มแบบดูนะ เห็นบ้าเห็น marking บ้าหนูเดินมาเฉยๆตรงนี้เลยรวดเดียวจ้ะแล้วก็ไปอยู่ตรง marking นู้นเห็นไหม นะ สอง marking เอง
หนึ่งสอง เช็ค
เสียงยานแม่มารับเลยครับ
Spare check หนึ่งสอง Spare check หนึ่งสองสาม พี่เอ๋
โอเคครับ ปั๊มสมาธินะคะ ขอคิวเลยครับ control
สักครู่